ติงบอกว่า จะไม่ให้ใครเหลือรอดเลย ทำไมแปะตื้อทำไมแปะชื่อ TikTok อ่ะแกเป็นสตรีมเมอร์หรอ มาสิ มาค่ะหนึ่งที ขอหนึ่งทีเลยนะคะ ไปค่ะหนึ่งที ทางนี้ หรือยังดีกว่าใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไว้จริงเหรอบิมมี่เอ็นดูขอบคุณนะคะ น่ารักที่สุดเลยอ่ะ ปึ้ง ขอบคุณบิมมี่จ้า
เดี๋ยวผมจัดการให้เอง
อยู่ไหนวะ เจอแล้วค่ะพี่ปิ๊ง พี่ปิ๊ง หัวบึ้ง ทางนี้ ไปเลย ไปค่ะ ไม่เสียดายอา ไม่เสียดายอาอะไรทั้งนั้น ทางไหน ทางไหนทางไหน มา ทางไหน หล่อนจะไปทางไหน จะไปทางไหนก็บอกมา อืม ผิดทางค่ะพี่ปิ๊ง พี่ปิ๊ง หนึ่งทีค่ะไป จบ ประมาณห้าหมื่นกว่าๆค่ะ <laughs> เจอละอีตัวต้นเรื่องโอ๊ยมันโกะจริงๆ หุย หุยไปค่ะหนึ่งที ไม่สนค่ะ อย่าบอกนะว่าแก หนึ่งทีค่ะแกหลอกฉันหลอกแกยังไงระยะ ฉันหลอกแกอยู่ค่ะ เฮ้ยเอาดีๆ เอาดีๆเริ่มงงละ ดีๆ ตับไปก่อนนะคะมันลื่นเหรอวะแก มันลื่นเหรอวะแก ทำไมฉันรู้สึกฉันดูโทรศัพท์แล้วมันดูกระตุกกระตุกอย่างไรไม่รู้แฮะ มันลื่นใช่ไหม มาสิพี่ออฟไปไหนแล้ว พี่ออฟวิ่งไปไหนแล้ววะเนี่ย อ่า โผล่ตัวของแกออกมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะพี่ออฟ พร้อมละอุ้ยเจอนิพาแฮะ หนึ่งทีค่ะไป ซ้ายเหรอซ้ายเหรอ ซ้ายเหรอยังไง หล่อนจะเอายังไงกับฉัน หนึ่งทีไหมอุ้ยอ๋ออีกครั้งหนึ่ง ไปค่ะหนึ่งทีค่ะทะลุประตูไปเลยอ่านี่คือการหลอก จริงเหรอพี่โบจิขอบคุณนะคะ รู้สึกดีใจขึ้นมาเลย อ่ะอ่ะอ่ะอ๋อจริงจริงจริงจะหล่นทุกคนจริงจะหล่นทุกคน ทำไงดีฉันต้องเชิดหน้าแบบนี้เวลาเล่นไม่งั้นมันจะหล่นนะเธอ ไปก่อนนะคะทุกคนติงจะหล่น อ๋อติงจะหล่นนะ ปึ๊บไม่ ให้นิพาได้ชุบนะคะ ให้นิพาได้ชุบนะคะ ทุกคน ติงจะหล่นนะเธอ ไปค่ะ
คอมใหม่ราคาหกหมื่นพี่สองได้ลงทุนเงินตัวเองกับคอมตัวนี้เกิน
ติงจะหล่น
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมมาดูพี่สองกันนะคะ
ที่สุดขอบพระคุณค่ะ มือนิดหน่อยอ่ะ เจอแล้วมาเลย ฟาดไหมไม่ฟาดแฮะ เดี๋ยวไหนวะ ทางนี้สินะ
เกมชื่อ Home Sweet Home Online
หนึ่งทีค่ะไป
โอ เกมฟรีนะคะมีอยู่ใน Steam ค่ะ
สับไปก่อนฮะ
เล่นได้แค่ในคอม
กดอาร์ พร้อมกันค่ะ ไปก่อนรอบหนึ่ง ขำไปก่อนขำหน้าตัวเองเวอร์ฟาดไหมรู้นะว่าแกจะฟาดฉันอะ วิ มั่นมาก หนึ่งทีค่ะกรุณาผิดทาง ทางนี้สินะ รู้แล้วล่ะ ไปค่ะหนึ่งทีไปสับสับสับละเอียดจบ บทไปก่อนรอบหนึ่งค่ะไป ไปก่อนหนึ่งทีอุ้ยอืมพี่ดอนเอ้ยพี่ออฟคนนี้ยังไม่เคยโดนเลยปะอ๋อโดนไปแล้วรอบหนึ่งสินะมาเลยค่ะ เตรียมเตรียมฉกปะฉกปะ ฉกแน่อะไรแน่ฉกแน่อะไรแน่ ฉกแน่อะไรแน่ ง่ำ ง่ำไปก่อนจ้ะ ทางนี้ โอเค รู้เรื่องละ วิ ลงด้วยกันลงด้วยกันจะไปด้วยกันฉันจะไปกับแกค่ะพี่ออฟ อุ๊ย การที่คุณทำแบบนี้กับฉัน คุณจะต้องโดนหนักกว่าร้อยเท่าค่ะ เฮ้ย มันเป็นไปได้ด้วยเหรอ มาสิยะ วนกระแสมาก ฉันบอกเลยว่าวนมากจริงๆอ่ะ เฮ้ย ผีบ้าเหรอแกด่าฉันนี่นะฉันโมโหแล้วนะถ้าแกด่าฉันแบบนี้ การที่คุณทำแบบนี้ เป็นการหยามเกียรติของฉัน มาเลยค่ะ สักทีสิ ขออนุญาตบทนะคะ จบไปก่อน Hi Tiger Hi นิป้า แกไม่เคยโดนเลยสินะนิพา คนอย่างแกเนี่ยนะไม่เคยจะมีน้ำใจค่ะ น้ำใจไม่ใช่น้ำจิ้มนะนิพา การที่ทำแบบนี้ เพื่อนจะว่าเธอได้ น้ำใจเหรอ น้ำจิ้มเหรอ ไปค่ะ น้ำใจไม่ใช่น้ำจิ้มค่ะนิพา นิพาขา ฟังนะ มอบซะ มันไปไม่รอดแล้วค่ะนิพา มอบซะ หล่อนมอบซะเถอะ คือหล่อนวิ่งติดประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน รอบ อ่า เจอแล้ว ไปค่ะ มอบซะนิพา ขออนุญาตค่ะ จบไปก่อน จริงเหรอ ทำอะไรอะ หล่อนต้องการอะไรจากสังคมไทย
พี่สองสวยมาก
ไปค่ะ บิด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 ไปก่อน จบ ถ้าหนูเติมเมื่อไหร่จะมาไปโอ้ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ จบไปเลยค่ะ มอบเดี๋ยวนี้นะทุกคน เธอมอบตัวซะ มันไม่มีที่ที่ไปแล้วล่ะ